ขอนอบน้อมองค์พระผู้มีพระภาคเจ้า คุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ ธรรมะสวัสดีท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน วันนี้ขอเสนอในหัวข้อ เผยเคล็ดลับวิธีทำบุญให้แก่คนตาย ทำอย่างไรจึงจะได้รับผลบุญ การทำบุญนั้นถือเป็นสิ่งที่ดี และสามารถส่งผล ทำให้เรามีจิตใจที่สงบขึ้น ซึ่งการทำบุญนั้นมีหลากหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นการทำทาน การบริจาคสิ่งของ รวมไปจนถึงการทำบุญให้คนที่เสียชีวิต หรือล่วงลับไปแล้ว ซึ่งเราเรียกกันว่า การอุทิศบุญ บางคนกลับมีคำถามและข้อสงสัยว่า การที่เราอุทิศบุญให้คนตายนั้น เขาจะได้รับหรือไม่ และทำอย่างไร เขาถึงจะได้รับผลบุญนั้นอย่างเต็มที่ หลวงพ่อฤาษีลิงดำแห่งวัดท่าซุง ท่านได้ทรงเมตตาแสดงพระธรรมเทศนาไว้ว่า การอุทิศบุญให้คนตายนั้น การจะได้รับหรือจะไม่ได้รับส่วนกุศลนี้ ขึ้นอยู่กับท่านนั้นมีโอกาสโมทนาหรือไม่ ถ้ามีโอกาสท่านก็จะได้รับ แต่ถ้าท่านนั้นไม่มีโอกาสโมทนา ก็จะไม่ได้รับ เปรียบเหมือนเราเอาสิ่งของไปให้ แต่ผู้รับเขาไม่รับ เขาก็จะไม่ได้ของ ถ้าพวกเขาอยู่ในนรก ไฟไหม้ทั้งวัน ถูกสรรพวุธสับฟันทั้งวัน ถ้าเราเอาขนมไปให้เขากิน เขาก็คงไม่มีโอกาสที่จะได้กินขนม ปรทัตตูปชีวเปรต เป็นเปรตระดับที่สิบสอง แบ่งเป็นสองพวก คือพวกที่กรรมบางอยู่ข้างหน้า เมื่อเราอุทิศให้ แผ่กระจายไป เขาก็โมทนาได้ แต่พวกที่เป็นกรรมหนาอยู่ข้างหลัง เมื่อแผ่กระจายให้ นี่เขาโมทนาไม่ได้เลย ถึงแม้จะมีสิทธิ์โมทนาก็ตาม เขาก็ไม่มีโอกาส พวกเปรตมายืนอยู่นานไม่ได้ ส่วนสัมภเวสีก็มีความหิวแต่อยู่นานได้ ดังนั้นถ้าหากมีการอุทิศบุญ จะต้องเจาะจงเฉพาะตรงๆไปเลย ถ้าไม่ให้ตรงเฉพาะ ก็รับไม่ได้เพราะกรรมหนัก ฉะนั้นการอุทิศส่วนกุศล เวลาจะให้ ก็ให้ว่าเป็นภาษาไทยที่เรารู้เรื่อง และให้สั้นที่สุด การอุทิศส่วนกุศลแก่บุคคลต่างๆที่ตายไปแล้ว ถ้านึกได้ก็ออกชื่อเขาไปเลยก็ดี เพราะถ้ากรรมหนาอยู่นิด ถ้าออกชื่อเจาะจงเขาก็จะได้รับเลย ถ้านึกไม่ออกก็ควรว่ารวมๆไป ด้วยคำว่า ญาติก็ดี ไม่ใช่ญาติก็ดี ซึ่งถ้าขืนไปนั่งไล่ชื่อ ก็คงเหนื่อย น่ากลัวจะไม่หมด มีอยู่คราวหนึ่งนานมาแล้ว ไปเทศน์ด้วยกันสามองค์ บังเอิญมีอารมณ์คล้ายคลึงกัน วันที่ทายกนำอุทิศส่วนกุศล ออกชื่อคนตายกับบรรดาญาติทั้งหลายที่ตายไปแล้ว ปรากฏว่าบรรดาผีทั้งหลาย ก็เข้ามาเป็นหมื่นล้อมรอบศาลา คนที่เป็นญาติก็ได้โมทนาและผิวพรรณดีขึ้น ส่วนพวกที่ไม่ใช่ญาติก็เดินร้องไห้กลับไป ตอนท้ายมีคนถาม ถึงการอุทิศส่วนกุศลว่าทำอย่างไร พระองค์หนึ่งท่านจึงเลยบอกว่า ญาติโยมที่นำอุทิศส่วนกุศล อย่าให้ใจแคบจนเกินไปนัก อย่าลืมว่าการทำบุญแต่ละคราว พวกเปรตก็ดี พวกสัมภเวสีก็ดี จะมายืนล้อมรอบคอยโมทนา แต่ถ้าเราให้เจาะจงแก่ญาติ ญาติญาติเราก็จะได้รับ ส่วนบุคคลอื่นที่ไม่ใช่ญาติก็ไม่ได้รับ ฉะนั้นควรจะให้ทั้งหมด ทั้งญาติและไม่ใช่ญาติ และตอนที่พระให้พร เจ้าภาพและทุกท่านที่บำเพ็ญกุศลแล้ว มีการถวายสังฆทานก็ดี การเจริญพระกรรมฐานก็ดี ควรตั้งจิตอธิษฐานตามความประสงค์ การตั้งจิตอธิษฐานเรียกว่า อธิษฐานบารมี ถ้าท่านตั้งใจเพื่อพระนิพพาน ก็ตั้งอธิษฐานเผื่อไว้ โดยอธิษฐานว่า ขอผลบุญทั้งหมดนี้ จงเป็นปัจจัยให้ข้าพเจ้า เข้าถึงพระนิพพานในชาติปัจจุบันนี้ แต่ถ้าหากข้าพเจ้ายังไม่ถึงพระนิพพานเพียงใด จะไปเกิดใหม่ในชาติใดก็ตาม ขอคำว่าไม่มีจงอย่าปรากฏแก่ข้าพเจ้า ถ้าเราต้องการอะไร ให้มันมีทุกอย่าง จะไม่รวยมากก็ช่าง เท่านี้ก็พอแล้ว สำหรับทางพุทธธรรมนั้น จะถือว่าการอุทิศบุญ เปรียบดังการจุดเทียน และการให้ความสว่างแก่ผู้อื่น โดยที่มีตัวผู้ทำบุญเป็นแสงเทียน ที่จะส่งต่อไปสู่ผู้ล่วงลับแล้ว แต่จะต้องมีองค์ประกอบที่จะทำให้การอุทิศบุญ กับผู้ล่วงลับได้ผลดี ต้องเกิดขึ้นจากปัจจัยสี่ประการดังต่อไปนี้ ประการที่หนึ่ง ต้องทำบุญจึงจะอุทิศได้ การที่ท่านจะอุทิศบุญได้นั้น จะต้องมีการทำบุญก่อน แต่ในช่วงของการทำบุญ จะต้องมีการอุทิศกับการกรวดน้ำให้เสร็จเรียบร้อย ไม่ว่าจะเป็นการกรวดน้ำเปียก หรือกรวดน้ำแห้ง ก็จะต้องทำหลังจากการทำบุญแล้วเท่านั้น ท่านจึงจะสามารถส่งต่อบุญที่ทำไปสู่ผู้ล่วงลับได้ ถ้าไม่ได้ทำบุญใส่บาตร หรือถวายสังฆทาน อย่างน้อยจะต้องมีการรักษาศีล และการนั่งสมาธิ เพื่อสร้างบารมีที่ต้องใช้เวลาพอสมควร จึงจะสามารถอุทิศบุญให้กับญาติหรือคนรู้จัก รวมไปถึงเทพยดา และสัมภเวสีต่างๆ ดังนั้น ถ้าท่านไม่ได้ทำบุญใดๆเลย ไม่ได้ปฏิบัติธรรมหรือนั่งสมาธิแต่อย่างใด ก็ไม่สามารถที่จะอุทิศบุญแบบปากเปล่าให้ใครได้ เพราะต่อให้ท่านอุทิศไป ก็จะไม่เกิดผลสำเร็จใดๆทั้งสิ้น ประการที่สอง ต้องมีเจตนาดีและเจาะจง การอุทิศบุญให้กับผู้ล่วงลับ จะเกิดผลดีต่อเมื่อผู้ทำบุญ มีเจตนาในการอุทิศที่ดี และเจาะจงชื่อนามสกุลลงไปอย่างชัดเจน เพื่อเป็นการอนุญาตให้ผู้นั้นสามารถรับบุญไปได้ การเอ่ยชื่อจึงเป็นการเรียก ให้ผู้รับส่วนบุญมารับส่วนของตัวเองไป ส่วนผู้ทำบุญจะถือว่าเป็นการยกบุญให้ โดยแสดงเจตนารมณ์ที่ดีและชัดเจน เมื่อใดที่ท่านเอ่ยชื่อและนามสกุลของผู้รับ ผู้อื่นก็จะไม่สามารถมารับบุญนี้ได้ ดังนั้นผู้ที่รับจึงไม่ต้องไปแย่ง หรือถูกคนอื่นแย่ง แต่ที่สำคัญก็คือ ถ้าทำไม่ถูกต้อง บุญทั้งหมดจะตกอยู่ที่ตัวของท่านเองคนเดียว แล้วกลายเป็นว่าผู้ล่วงลับจะไม่ได้เลยแม้แต่น้อย ประการที่สาม ผู้ล่วงลับต้องอยู่ในสภาพที่พร้อมรับเท่านั้น อีกหนึ่งปัจจัยที่จะทำให้การอุทิศบุญของท่านสำเร็จผลดี คือผู้ล่วงลับจะต้องอยู่ในสภาพที่พร้อมรับบุญแล้วเท่านั้น เพราะในทางพุทธถือว่าผู้ที่เสียชีวิตไปแล้ว มักจะกลายเป็นวิญญาณที่จะต้องไปรับโทษ ตามแต่ละบุคคลที่เคยทำมาในช่วงที่ยังมีชีวิตอยู่ ดังนั้น ช่วงของการรับโทษในขุมนรก จะไม่ได้รับบุญใดๆทั้งสิ้น เพราะจะต้องได้รับโทษจนเสร็จเรียบร้อยเสียก่อน และพ้นสภาพของการรับโทษทัณฑ์ต่างๆ จนครบถ้วนแล้ว เขาจึงจะสามารถขึ้นมารับบุญที่ญาติทำให้ได้ และเมื่อใดที่กลายมาเป็นโอปปาติกะ ก็จะถือว่าอยู่ในสถานะที่รับบุญได้ ขอขยายความของคำว่า โอปปาติกะ ซึ่งหมายถึง ผู้เกิดผุดขึ้นโดยไม่ต้องอาศัยพ่อแม่ และโตเต็มตัวในทันใด ตามแต่อดีตกรรม อันได้แก่ เทวดา พระพรหม สัตว์นรก เปรต อสูร และประการที่สี่ ผู้รับต้องยินยอม นี่คือปัจจัยสำคัญอีกหนึ่งเรื่อง ที่ถือว่าสำคัญมาก คือเมื่อท่านทำบุญแล้ว พร้อมอุทิศบุญให้ผู้ที่รอรับบุญ จะต้องเกิดการอนุโมทนาจากผู้รับเท่านั้น หรือเรียกง่ายๆว่า ยินดีรับบุญที่ท่านทำให้ เพราะถ้าผู้ล่วงลับที่ท่านทำบุญให้ เกิดไม่ยินยอมที่จะรับ ก็จะไม่เกิดประโยชน์ใดๆ ส่วนใหญ่แล้วกรณีนี้จะเกิดขึ้นกับผู้ที่มีเวรกรรมซึ่งกันและกัน หรือที่ถูกเรียกว่าเจ้ากรรมนายเวร ถ้ามีเวรกรรมต่อกันแบบรุนแรง จนทำให้เจ้ากรรมนายเวรไม่สามารถให้อภัยได้ ก็อาจจะไม่ยอมรับบุญที่ผู้นั้นทำหรืออุทิศมาให้ จึงกลายเป็นดวงจิตที่ไม่เลื่อมใสบุญที่ส่งไป ทำให้ไม่มีประโยชน์ต่อทั้งผู้ให้และผู้รับ ดังนั้นจึงถือว่าเป็นหนึ่งปัจจัยที่น่ากลัวพอสมควร ถ้าท่านเป็นคนทำบุญ ท่านควรฝึกการอุทิศบุญ และการกรวดน้ำตามที่ได้กล่าวมาข้างต้น เพื่อทำให้บุญที่ท่านทำมา สามารถส่งต่อไปถึงผู้ที่ล่วงลับได้ ไม่ว่าจะเป็นญาติ คนรู้จัก เพื่อนสนิท เทวดาประจำตัว หรือแม้แต่สัมภเวสีทั่วไป ก็จะได้รับบุญที่ท่านทำให้อย่างแน่นอน เป็นการฝึกทำให้ท่านรู้จักเสียสละแก่ผู้อื่น ถ้าท่านฝึกฝนการอุทิศบุญให้คล่องแคล่วเป็นประจำ และต่อเนื่องแล้ว จะทำให้ท่านสามารถส่งบุญต่างๆ ไปสู่ผู้ล่วงลับของท่านได้ดีมากขึ้นเรื่อยๆ จะทำให้เกิดประสิทธิภาพ และทำให้ตัวของท่านเองมีความสุขต่อการได้ทำบุญ ที่ส่งต่อถึงคนที่ท่านรัก หรือผู้ล่วงลับที่ท่านต้องการยกบุญให้อย่างแน่นอน ท่านผู้ฟังครับ การทำบุญให้ผู้ตายนี้ ท่านแสดงไว้ว่า ยากนักที่ผู้ตายจะได้รับ เหมือนกับงมเข็มในก้นบ่อ แต่ผู้ยังมีชีวิตอยู่ก็ชอบทำ นับว่าเป็นความดีของผู้นั้นอย่างยิ่ง ท่านเปรียบไว้ สมมุติว่าบุญที่ทำลงไปนั้น แบ่งออกเป็น สิบหก ส่วน แล้วเอาส่วนที่ สิบหก มาแบ่งอีก สิบหก ส่วน ผู้ตายที่จะได้รับก็เพียงหนึ่งส่วนเท่านั้นเอง ฟังดูแล้วมันน่าใจหายมากเลยใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเราทั้งหลายจึงไม่ควรประมาท ในเมื่อยังมีชีวิตอยู่นี้ สิ่งใดที่ควรจะทำก็ให้รีบทำเสีย ตายแล้วเขาทำบุญไปให้ ไม่ทราบว่าจะได้รับหรือไม่ ถึงแม้จะได้รับก็น้อยเหลือเกิน เราจึงควรหมั่นสร้างบุญสร้างกุศลให้กับตนเอง ด้วยการหมั่นทำความดี รักษาศีล ทาน ภาวนา เพื่อให้มีกินมีใช้ทั้งในโลกนี้และโลกหน้า ขอบพระคุณเนื้อหาที่มาข้อมูลที่ได้นำเรื่องราวดีๆ มาเผยแผ่ เพื่อเป็นธรรมทานแก่ท่านผู้ฟัง ขออนุโมทนาบุญกับท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน ที่มีส่วนร่วมในการรับฟัง สุดท้ายนี้ ขออำนาจคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ จงบันดาลให้บุญกุศลที่ท่านได้เคยทำมา บังเกิดส่งผล ประสบ พบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข คุณพระรักษา เทวดาคุ้มครอง ขอให้มีความเจริญในธรรม ทุกคน ทุกท่าน สวัสดีครับ